สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่ง นาข้าวหว่านเนาะครับเนาะนี่ครับ ก็ เป็นนาของที่บ้านผมนี่แหละครับ นี่ครับตอนนี้ก็กำลังหว่านข้าวอยู่ครับพี่น้อง หว่านข้าวได้ประมาณอาทิตย์หนึงแล้วครับพอดีฝนตกมา ใส่พอดีครับนี่ครับข้าวกำลังงอกกำลังงามครับพี่น้องนี่ครับ กำลังออก ผลเนาะครับเนาะออกผลผลิตครับ นี่ครับข้างหน้านี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เม็ดเขียวๆนี่แม่นเบิดนี่นะครับพี่น้องมีแต่ข้าวเบิดครับนี่ ต้นเขียวๆนิดหน่อยนี่ครับ เป็นนาหว่านเนาะครับเนาะนี่ครับ อู้ยาวไปหอนคะน้าครับพี่น้อง นี่ครับเบิ่งภาพมุมสูงครับนี่ครับ พูดอะอยู่ทางด้านหน้า ก็เป็นข้าวเนาะครับเนาะเขียวๆจุ่มๆหน่อยๆอยู่ครับพี่น้องนี่ครับ เลาะคะน้าพุ่นครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ เป็นน้าปีเนาะครับเนาะนาปี น้ารอบปีครับทำนาปีละเทื่อครับแต่ว่า แถวอุดรนี่ก็จะส่วนมากนิยม หว่านหรือพ่นเนาะครับเนาะ ไถกบดินแล้วก็ตีดิน ดีๆแล้วก็ พ่นเอาครับพี่น้องใช้เครื่องจักรพ่นครับ พ่นแล้วก็ พ่นโดนครับประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ออกแล้วครับนี่ครับกำลังงอกกำลังงามครับพี่น้องนี่ครับ ถือฝนเขาเราเขียวยุ่มๆเลยครับพี่น้องนี่ครับโอ้นครับ ย่างไปหอดทั้งข้างหน้าแขนนี่ก็ ขึ้นดีดีครับนี่ครับอยู่ข้างในก็ขึ้นดีที่พี่น้อง แต่ว่าเบิ่งในภาพมันอาจจะ บ่เห็นคักนะครับเนาะเดี๋ยวพายางเบิ่งไกลๆครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับเลาะปลาไว้พุ่นครับ แม่นเข่าครับพี่น้อง นี่ครับ น้าเข่าครับ นี่ครับ เขียวอยู่ครับนี่ครับ เบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องนี่ครับ เขียวเลาะคะน้าไปนี่ครับ เขียวงามๆอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับภาพแล้ว ครับ นี่ครับ ยาวไปฮอดพุ่นละพี่น้องพุ่นละ ขาว ด้านหลังก็จะเป็นป่าอ้อยเนาะครับเนาะ ป่าอ้อย อ้อยก็อ้อยปีนี้แหละครับปลูกไม้ครับ ปลูกไม้ก็น่าจะได้ผลผลิตประมาณปลายปีนี้ครับเนาะ ครับบ้านผมก็จะมีโรงงานอ้อยเนาะครับเนาะโรงงานน้ำตาลนะครับเนาะ อยู่ ใน เขตอำเภอบ้านเผือจังหวัดอุดรนี่แหละครับ นี่ครับก็มีโรงงานรับซื้อครับหรือภายในหมู่บ้านก็จะมี สถานที่รับซื้อเนาะครับเนาะมีซื้ออ้อย มันสำปะหลังยางพารานะครับเนาะ แล้วก็ปาล์มครับนี่ครับพืชเศรษฐกิจ 3-4 อย่างเนี่ยแหละพี่น้อง ที่ ในหมู่บ้านหรือว่าในตัวอำเภอรับซื้อเนาะครับเนาะนี่ครับพูดครับย้ามาพูดครับ อ้อยกับสุดเขตพูดพี่น้อง อ้อยกับอ้อยปีนี้เนาะครับเนาะน้าเข่ากับฮอดพูดครับ คันทั้งเทิงคันหน้าไปพูดพี่น้อง นี่ครับ เฮ็ดว่าไรครับน้าครับเฮ็ด3ไร่ครับพี่น้อง3ไร่กับทั้งเบิดกับหาไรครับ ไร่ละ 2-3 โอ้ให้ละ 2-3 ไร่พุ่นนะครับนี่ครับ ให้นี่น่าจะได้อยู่ประมาณเกือบ 2-3 ไร่นี่แหละครับนี่ประมาณโดยประมาณนะครับเนาะ ไร่อ้อยทั้งหลังพุ่นกะ แปลงนี่น่าจะประมาณสัก2 ไร่เนาะครับเนาะ2 หรือ 3 ไร่พุ่นนะครับนี่ครับ นี่คันนาใหญ่ครับพี่น้อง คันนาครับ คันนาบักใหญ่เลยครับ หญ้าก็จากหลายน้อยครับเดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะมาตัดหญ้าคันนาแล้วพี่น้อง นี่ครับ เอาภาพบรรยากาศท้อง ทุ่งนาเนาะครับเนาะ ทุ่งนาอีก ฤดูนี้ก็เริ่มทำนาแล้วพี่น้องนี่ครับ หญ้าคาก็หลายๆครับพี่น้องเดี๋ยวจังจิมาตัดใหม่ครับ นี่ครับสวนอ้อยทั้งด้านหลังครับพี่น้อง แปลงนี้น่าจะอยู่ประมาณ 3-4 ไร่นี่แหละครับเนี่ยโอ้ไปจนสุดห้วยซ้ายคุณครับทั้งด้าน หลังต้นปาล์มมุ่นจะเป็นห้วยครับพี่น้องลำห้วยทรายสาธารณะนะครับเนาะ นี่ครับน้ำก็ว่าแห้งครับป่าก็ไหลๆครับพี่น้องนี่ทั้งด้านหลังนะครับ หลังต้นไม้นะครับจะเป็นลำห้วยสาธารณะเนาะครับ นี่ครับถัดมาแปลงนี่ก็จะเป็นหน้าเขาเหมือนกันครับนี่ครับ อู้นเขียวยงอยู่ครับ เขาทั้งเบิดเลยพี่น้องนี่ครับ เขียวๆอยู่ครับพี่น้องนี่ครับ เริ่มเกิดแล้วครับว่านกับว่านพร้อมกันเลยแหละครับ ระยะไปหอดทุ่งนาหุ่นแหละครับต้นไม้หุ่นพี่น้อง หลังต้นไม้ก็เป็นลำห้วยทรายนะครับเนาะนี่ครับลำห้วยทรายสาธารณะครับ นี่ครับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง หน้าเขานะครับเนาะเที่ยวชมทุ่งนานะครับ ครับให้นี่ก็พูดละฮอด แก่ป้าพูดละครับต้นไม้พูดละครับ นี่ครับให้ที่สองครับ ก็รวมๆแล้วก็ประมาณ5 ไร่เนาะครับ เฉพาะพื้นที่ปลูกเขาครับ ปลูกพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ทางลงมากับคุณแหละครับทางเห็นมอเตอร์ไซค์อยู่ครับ จอดอยู่ครับพี่น้องใต้ต้นไม้ครับ โอ้ทางเทิงพุ่นก็เป็นป่าอ้อยอีกครับแปลงหนึงครับ ระยะไปทอด สุดคะน้า นะครับสุดคะน้าแก่ทั้งมุมซ้ายมือนี่นะครับเนาะนี่ครับ ครับแดนอยู่หมดแล้วครับ แบบนี้ ให้น้าเขาให้หนึ่งครับพี่น้องคุณนะ พื้นที่ของอ้อยแปลงนี้ก็อยู่ประมาณ5-6 ไร่เลยพี่น้อง ยาวไปคุณอ่ะจนถึงถนนหุ่นครับพี่น้อง นี่ครับ ซื้อต้นไม้ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นถนนเนาะครับถนนชุมชนครับพี่น้อง แต่ว่าเทคอนกรีตด้วยครับ เนี่ยเพิ่งเทคอนกรีตปีนี้แหละครับพี่น้องนี่ครับ คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่ง แปลงนาเนาะครับเนาะดูเก็บเกี่ยวแล้วก็ พืชเศรษฐกิจเนาะครับเนาะอ้อยครับ อยู่แถวอุดรนี่นิยมปลูกอ้อยหลายครับพี่น้อง เพราะว่ามีโรงงานน้ำตาลอยู่ในอำเภอครับ อำเภอจังหวัดอุดรครับมีโรงงานน้ำตาลอยู่ครับ ขายส่งเข้าโรงอ้อยเลยครับ หรือว่าสั่งขายเข้าฉางมันนะครับเราฉางอ้อยฉางมันซ้ำ รับซื้อ เพื่อตามฤดูกาลนะครับเนาะนี่ครับ โอ้งามๆครับเป็นตา ได้กินข้าวดีครับนี่ครับ ผลผลิต น่าจะได้หลายอยู่ครับ เดี๋ยวรอชมถัดไปเนาะครับเนาะ ผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งครับพี่น้องนี่ครับ คลิปนี้กับพาท่านผู้ชมพาพี่พาน้องมาเบิ่งทุ่งนาข้าวกับสวนอ้อยนะครับเนาะ ก็ เป็นวิถีชุมชนนะครับที่เมืองอุดรครับพี่น้อง วิถีชีวิตชาวบ้านนะครับเนาะทำให้ทำนาทำสวนครับ นี่ครับโอ้งามๆครับเขากำลังเกิดกับพี่น้อง ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะที่เขามารับชมคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ